สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำท่านผู้ชมไปพบกับ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักร วัดธรรมามูลวรวิหาร ปีพ.ศ. 2461 โดยทางช่องของเราได้นำเรื่องราวบางส่วนที่น่าสนใจ ของเหรียญหลวงพ่อธรรมจักร วัดธรรมามูลวรวิหาร ปีพ.ศ. 2461 มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ ให้แฟนๆพระเครื่องได้รับชม แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักร วัดธรรมามูลวรวิหาร พ.ศ. 2461 หลวงพ่อธรรมจักรเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชัยนาทมาแต่โบราณ ประดิษฐานอยู่ในพระวิหาร วัดธรรมามูล ตำบลธรรมามูล อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท เป็นศิลปะประยุกต์ช่วงสมัยเชียงแสนตอนปลาย ถึงสุโขทัยตอนต้น ผสมกับสมัยอยุธยา พุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ประทับยืนบนฐานรูปดอกบัว พระหัตถ์ขวาทรงยกขึ้นเสมอพระอุระ หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรรุ่นแรก จะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2461 พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ ได้มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น เข้าร่วมพิธีกันหลายรูป และหลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า ก็ได้รับนิมนต์เข้าร่วมในพิธีพุทธาภิเษกด้วย เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรจะสร้างด้วยกันสองเนื้อได้แก่ เหรียญเนื้อเงิน และเหรียญเนื้อทองแดงตำนานเล่าสืบกันมาแต่โบราณว่า มีผู้พบพระพุทธรูปลอยน้ำตามแม่น้ำเจ้าพระยา มาพร้อมกัน3 องค์ ได้แก่หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อวัดบ้านแหลม วัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม และหลวงพ่อธรรมจักร วัดธรรมามูลวรวิหาร จังหวัดชัยนาท บ้างกล่าวว่ามีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง ลอยน้ำตามมาด้วย แต่สำหรับหลวงพ่อธรรมจักรนั้น เมื่อลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดธรรมามูล ปรากฏว่า ได้ลอยวนเวียนอยู่ พระภิกษุและชาวบ้านจึงได้ทำพิธี อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัด โดยนำเชือกพร้อมด้ายสายสิญจน์ผูกกับพระพุทธรูป แต่ไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ จนกระทั่งตกเย็น จึงแยกย้ายกันกลับ แต่ปรากฏว่า ในขณะนั้น ได้มีผู้พบเห็นพระพุทธรูป องค์ที่ลอยน้ำมานั้น ได้มาประดิษฐานปิดขวางทางเข้าประตูวิหาร วัดธรรมามูล ซึ่งอยู่ที่บริเวณไหล่เขา จึงได้เรียกชาวบ้านที่อยู่ด้านหลัง ให้ขึ้นไปดู ซึ่งทำให้เกิดความแปลกใจ และความศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อธรรมจักร จึงร่วมกันต่อเติมพระวิหารออกมาอีกหนึ่งช่วง รวมเป็น3ช่วง จากคำบอกเล่าเมื่อองค์หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ได้3 วัน ก็ได้หายไปจากพระวิหาร และกลับมาประดิษฐานดังเดิม โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งมีโคลน และจอกแหน ติดเปื้อนมาด้วย ชาวบ้านจึงนำโซ่มาผูกไว้ เพื่อไม่ให้หลวงพ่อหายไปอีก ต่อมามีชายต่างถิ่น ล่องแพมาจากทางเหนือ เพื่อตามหาพระพุทธรูป เมื่อมาถึงวัดธรรมามูล จึงได้เห็นพระพุทธรูปที่กำลังตามหาอยู่ ขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำ ชายผู้นั้นจึงได้อาศัยนอนอยู่ที่วัด เพื่อรอเวลาอัญเชิญองค์หลวงพ่อ กลับไปประดิษฐานณวัดเดิมในเวลาเช้า แต่กลับฝันว่า หลวงพ่อไม่ขอกลับ แต่จะขออยู่ที่วัดธรรมามูลวรวิหาร ครั้นรุ่งเช้า เขาจึงลาท่านสมภาร เพื่อเดินทางกลับบ้าน และได้ขอถอดเอาจักร ที่ฝ่าพระหัตถ์ขององค์หลวงพ่อกลับไป นับแต่นั้นมา หลวงพ่อก็ไม่หายไปไหนอีกเลย ชาวบ้านจึงได้นำโซ่ออก และได้ร่วมกันสร้างจักรขึ้นมาใหม่ โดยจัดงานสมโภชกันต่อเนื่องทุกปี จนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน